มาใหม่ มันอึดหัดอีก เบิ้งนี่เห็นแม่ลายอยู่นะระวังจะไปยางต่ำเด้อ จะไปต่ำโทรทัศน์ก็เด้อ มันจะเลี้ยวเห็นช็อตเด้อ
Where is it? Oh, you took it?
No อยู่แล้วนั่นแหละ นี่ยังว่าเห็น
No, I saw it here. Where did it go?
ก็มันอยู่นี่นั่นแหละไม่เป็นไรไปกระไดดอก นี่ นะคะ มาเลยค่ะเทนนิสเทนนิส
Oh, it's badminton.
โอ้แบดมินตันว่ะ
Yeah.
ไม่ใช่เทนนิสเนาะ จ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ล้วนสิมาเล่นแบดมินตันเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้แม่กับลูกไผสิชนะ ตามไปดูเลยจ้าเพื่อนๆ ไป อันนี้สูงกว่าผมเนาะ
Yeah, it is.
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สูงกว่าอันนี้ โอเคไป ไม่ได้ลงเลย
Wait, wait, wait.
สูงโผล่สูงโผล่จะไปเลย เอาสูงตีคอยเลย เอาพยายามตีคอยเลย โอเคคอย โอ้ตาหลุมมาหมดจุดจุดจุด คอยคอย คอย
Ui.
ว้าว no เอาไม่ได้แล้ว ได้เลย คือต้องเอาไปทุกคน เอาอะไรโต๊ะก็แล้ว ถ้าเอาใหม่เคลียร์เอาเถอะล้างที่นี่
You have another one.
โอ้แบบว่าแม่บ่อยากจะตีมันจะไปใกล้แล้วนี่เนาะ
Yeah.
โอ้นี่มันตีแห้งบ่คอยบ่ได้ดอกคน
Yeah.
คอยบ่ได้เนาะ
You can't.